สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nattaya Thainiyom นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการพับผ้าเช็ดมือเป็นรูปดอกบัวนะคะ ใช้ประดับตามโต๊ะอาหารนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับโต๊ะอาหารนะคะ เรามาสาธิตการพับผ้าเช็ดมือกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ผ้านี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขั้นแรกเลยเราก็พับผ้าเป็นครึ่ง พับทบอะค่ะ แบ่งครึ่ง เสร็จแล้ว พับทบอีกครั้งหนึ่ง ก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็คลี่ผ้าออก จะเห็นว่ามันจะมีรอย เห็นไหมคะ จะมีรอย เสร็จเรียบร้อยเราจะจับมุมแต่ละมุมนะคะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม มาหาที่จุดกึ่งกลางที่มีรอยไว้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นสันนะคะ ด้านที่สอง ด้านที่สามนะคะ ด้านที่สี่ เสร็จเรียบร้อยเราจะพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ด้านที่สอง ด้านที่สามและด้านที่สี่นะคะ ก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราจะพลิกกลับ พลิกกลับก็ยังมีรอยตรงจุดกึ่งกลางนะคะ เราก็จะพับมุมแต่ละมุมมาที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิม รีดเหมือนเดิมนะคะ กลีบที่หนึ่ง ไล่ไป กลีบที่สอง พยายามให้ตรงมุมตรงนี้เป็นมุมแหลมนะคะ ทำให้มันเป็นมุมแหลม กลีบที่สาม แล้วกลีบสุดท้ายกลีบที่สี่นะคะ เราจะได้ ที่สี่ ด้านที่สี่ออกมา จับให้เป็นมุมแหลมนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะ วิธีการต่อไปเราจะดึงกลีบดอกบัวนะคะ กลีบแรกใช้มือ ใช้นิ้วกดนะคะ แล้วก็ซ้อนดึงกลีบออกมา เห็นไหมคะ ดึงกลีบแล้วเราก็จะค่อยๆดึง โดยเอานิ้วกดไว้นะคะ จะดิบได้กลีบขึ้นมานะคะ กลีบที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นิ้วปลายนิ้วกดไว้ดึงขึ้นมา กลีบที่สามก็เหมือนกันนะคะ ปลายนิ้วกดไว้ ที่สี่ กีบ ก็ จะเห็นว่ามีกีบขึ้นมา ทั้งสี่ด้าน ต่อไปเราจะทำ จีบหนึ่ง จีบที่รองรับด้านล่างนะคะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ กดนิดนึง เห็นไหมคะ ดอกบัวก็จะเริ่มตูมแล้วนะคะ ด้านอีกข้างหนึ่ง นะคะ เอามือกดนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ด้านที่สอง กดนิดนึง แล้วก็ด้านสุดท้าย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ผ้าเช็ดมือเป็นรูปดอกบัว สีสันสวยงามนะคะ ไว้ประดับบนโต๊ะอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ